You're looking for somebody เธอตามมาคนที่พอดี I think your answer is me, 'cause I'm the one and only. Yeah, only.
If I be your somebody เธอนั้นจะโชคดีที่สุด เพราะว่าฉันนั้นสวยสุดๆ I will be a good girl เธอจะ be my whole world
ตกหลุมรักฉันไม่ต้องมี logic ไม่ต้องพึ่งซ้อนไม่ต้องมีคิวปิดเจอแค่มีฉันไม่ต้องมีใครอีก Please be my boo, I be your stupid girl.
ตรงๆจะมารักฉันไหม Look at me 'cause I'm your type.
My lips, my mind, my head. อายายายาเธอต้องเป็นของฉันให้ได้ได้ได้ 'Cause I never say bye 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 bye. Ooh, but you get lucky.
Baby boy ไอ้เต้าความรัก
เอออ่ะพูดพร้อมกันเลยพูดพร้อมกันเลยอ่ะหนึ่งสองสาม นี่น่ารักไหมจ๊ะน่ารักไหมจ๊ะ
สวัสดีเจ้า น้องชื่อ ลูกแก้วเจ้า สวัสดีเจ้า น้องชื่ออันดาเจ้า
นี่น่ารักมากเลยจะเป็นเกม Post It นั่นเอง น้องๆนะครับจะได้เลือกผู้ที่จะมาเล่นเกมกับเรา ทีมละ ห้า คนด้วยกันนะครับข้าบอกเลยฮะ เอออย่าใช้มือนะอย่าใช้มือนะข้าบอกเลยฮะ เอออย่าใช้มือนะอย่าใช้มือนะ เออ อันนี้อีกสองแผ่นจะหมดแล้วอ้าวและฝั่งนี้หมดก่อนชนะเลย
ฉันรู้เธอหวั่นไหวฉันรู้เธออ่อนใจ
ชอบฉันใช่ไหม Tell me tell me boy show me show me boy Baby boy ยังตึงเลยนะ อย่ามาทำเป็นเหมือนอย่าดึงได้ไหมอย่าเก๊กนานเดี๋ยวฉันไม่ต้องฟังที่อย่าไปนิยายถ้าเธอชอบฉัน ฉันก็ชอบเธอ I'm so hot, so high, so pop, so rock, so you and I คนอื่นเขาก็เป็นได้แค่พี่ชาย แต่เธอมันตัวตึงตัวอันตราย Looking for love, me can you Let me be yours and you be my boo. Your pressure is near, I'm here and feel, come and get it.
เอาจริงๆพูดเลยได้ไหม Look at you, 'cause you're my type. Your eyes, your lips, your mind. Come kiss. You get lucky. Baby boy เต้าความรัก อยากจะเข้าไปยุ่งเจ้าคนหน้าฟัดอยากแยกไป ฉันรู้เธอหวั่นไหว ฉันรู้เธออ่อนใจชอบฉันใช่ไหม Baby boy ยังตึงเลยนะ อย่ามาทำเป็นเหมือน